ตอนนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Xpander ใหม่ครับ ซึ่งมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ เป็นแบบ เอช อี วี Hybrid นั่นเองนะครับ Full Hybrid เขามาพร้อมกับความสำคัญอยู่ สาม ประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง ก็คือขุมพลังแบบ เอช อี วี สอง นะครับเขามาด้วย เจ็ด โหมดการขับขี่ครับ แล้วก็ สาม ก็คือตัวเดิมของเขาก็คือ AYC นะครับ ช่วยในเรื่องของการ control ทำให้รถเข้าโค้งได้ดี มีเสถียรภาพและความมั่นใจ วันนี้เรามาทดสอบในมิติต่างๆของ สาม หัวใจหลักของตัว Xpander ใหม่ eMotion นั่นเองครับ เราอยู่ในสนามทดสอบนะครับของ Mitsubishi Xpander eMotion นะครับซึ่งเขามาพร้อมกับหัวใจหลักใหม่นะครับก็คือระบบขับเคลื่อนนะครับ
พี่โจครับ พี่พี่โจติดกล้องคันนี้ได้เลยครับ
Full Hybrid เอช อี วี แล้วก็ที่สำคัญคือโหมดการขับขี่ เจ็ด โหมดด้วยกันครับ ลุยทาง dirt ทางฝุ่น
โจคันนี้พี่
ทางออฟโรดได้เป็นอย่างดีนะครับ
ไปกับ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบ
พี่บี
AYC ซึ่งเขามีในรุ่นเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อให้สัมผัสของจริงมากขึ้น เดี๋ยวเราจะไปขับขี่กันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Mitsubishi Xpander Cross ครับ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษครับ eMotion ครับ เป็นการรวมเอาข้อดี สาม อย่างไว้ด้วยกัน ก็คือตัวของระบบ Full Hybrid คือ เอช อี วี นะครับ แล้วก็ยังมี เจ็ด โหมดการขับขี่ครับ อันนี้คือตำแหน่งของโหมดเกียร์นะครับ มีเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ B นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของ generate เรื่องเบรกได้นะครับ ขณะเดียวกันครับ โหมดการขับขี่นี่ก็อย่างที่บอกครับ ผสานด้วยระบบการขับขี่ถึง เจ็ด รูปแบบด้วยกันนะครับ ฉะนั้นจะขับขี่ทาง dirt ทางออฟโรด on-road เนี่ยไม่เป็นปัญหาครับ และที่สำคัญคือตัวระบบของรถเนี่ยเขาออกแบบในเรื่องของระบบช่วงล่างใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ขุมพลังเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ ตัวด้ามเกียร์ครับ ก็เรียกว่าออกแบบมาอย่างดีครับ คล้ายๆจอยสติ๊กครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของออโต้โฮด้วยนะครับ ช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นเวลาจอดหยุดเบรกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหัวใจหลักเขาครับก็คือ Drive Mode ครับ มี เจ็ด โหมดด้วยกันในการขับขี่ เจ็ด โหมดที่ว่านี้ครับ เราเริ่มกันที่ ตัว charging เลยนะครับ อันนี้ระหว่างจอดพักอยู่เนี่ย ก็สามารถจะชาร์จเก็บพลังงานเข้ามาไว้ที่แบตเตอรี่ได้นะครับ โหมดต่อไปก็คือ อี วี ล้วนครับ ก็ทำให้คุณใช้อารมณ์การขับขี่แบบรถ อี วี ได้เลยนะครับ แล้วก็มาโหมด normal โหมด wet ต่างๆนะครับ รวมถึงระบบ Mud ครับ อันนี้ลุยในทางเรียกว่าออฟโรดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากตัวรถเขาเนี่ยมี ground clearance ที่สูงนะครับ ก็ทำให้บุกตะลุยเส้นทางทุรกันดารได้พอสมควรเลยทีเดียว ก็เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของ รถยนต์แบบมินิ เอ็ม พี วี ครับ ก็ทำให้คุณได้ขับขี่ได้สนุกตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้ แถมได้ประหยัดด้วยครับ ได้สัมผัส เรียกว่าความรู้สึกใหม่ๆ กับการขับขี่ใหม่ กับขุมพลังใหม่ที่มีในตัวของ Xpander eMotion นะครับ ทั้งตัวของ Cross และก็ตัว Xpander ธรรมดานั่นเอง เรียกว่าน่าประทับใจมากนะครับ ก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่แต่ละแบบนะครับ ทั้ง on road off road ทาง dirt เนี่ยโอ้เรียกว่าตอบโจทย์ครบครัน ซึ่งในรุ่นเดิมเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ก็รุ่นนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของระบบไฮบริดเข้ามา และที่สำคัญคือเขายังมีเทคโนโลยีเดิมอยู่ก็คือ เอ วาย ซี นะครับ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของให้ความเสถียรให้ความสมดุลเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าโค้งเป็นอย่างมากนะครับ ก็ทำให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ตอนนี้ก็เรียกว่าถือว่าเป็นโอกาสแรกที่เราได้มาสัมผัสนะครับ โหมดแรกที่เราใช้ก็คือโหมด normal ธรรมดาครับ เราจะเข้าสู่โหมดต่อไปอันนี้เป็น speed นิดนึงครับ ต่อโหมดต่อไปครับเราจะลอง อี วี ครับด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งระบบมอเตอร์นี่เรียกว่าช่วยได้มากเลยนะครับ ก็ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องครับ ตอนนี้เราขอทานโทษทะลุครับ เพราะว่ากดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ พร้อมกับคุยไปด้วยมันก็เลยทำให้ความเร็วเราเกินไปนิดนึง แต่ก็ถือว่า smooth มากครับ จากอารมณ์แรกที่เราได้สัมผัส ต่อไปครับเราก็จะขับมาที่โค้งต่อไป อันนี้จะเวทลื่นนิดนึง ยังอยู่ในโหมด อี วี อยู่นะครับ อยู่ในระดับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับการเข้าโค้ง อันนี้เราจะลองพิสูจน์เรื่องของเอ่อ เอ วาย ซี นั่นเองคือการเข้าโค้งนะครับ ว่าเสถียรภาพการขับขี่เขาเป็นไงบ้าง แต่ขอประทานโทษผมเหวี่ยงแรงไปนิดนึง ของ CarMax ครับ ซึ่งเป็นโหมดทั่วไปในการขับขี่ของรถคันนี้นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ครับ แต่เราก็ขับอยู่ระยะนี้ครับ ก็ดูในเรื่องของความ smooth handling พวงมาลัยนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อน ผมว่าโหมดนี้ก็โอเคนะ ให้ความไหลลื่นในเรื่องของการขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ เราก็ผ่านโค้งต่างๆมา เข้าโค้งค่อนข้างมั่นใจครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในรถรุ่นนี้นี่เทคโนโลยีเข้ามาอย่างครบครันเลยนะครับ ก็ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้มั่นใจมากขึ้น ผมว่าคนผู้หญิงเนี่ยถ้าลองขับรุ่นนี้ก็น่าจะชอบนะ พวงมาลัยนี่ค่อนข้างเบาแล้วก็แม่นนะครับ จากที่เราจับความรู้สึก ก็ให้ความรู้สึกการขับขี่ที่ดี โดยเฉพาะอย่างหนึ่งที่เราขอชมตัว Xpander เลยนะครับ ก็คือการเก็บเสียงในห้องโดยสารนี่ถือว่าดีมาก เร็วที่ชูดไป แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าจับอาการนะครับ ก็จะ drop กว่าตัวของ อี วี นิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคฮะ ค่อนข้าง smooth ครับแต่นี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็น wet นะครับ ก็คือเปียกลื่นนิดนึงนะครับ ก็ลองอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะดูในเรื่องของเออระบบ เอ วาย ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็การทรงตัวของรถ แต่ที่เราชอบมากเลยก็คือความนุ่มนวล ความเรียกว่าการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนี่ดีมากนะฮะ ระบบการสั่นสะเทือนเขานี่ค่อนข้างให้ความมั่นใจการเกาะถนนค่อนข้างดี ซึ่ง ตัว Mitsubishi เองก็มีชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องการทรงตัวและการยึดเกาะถนน ก็ค่อนข้างน่าประทับใจกับ First Impression แรกที่ได้สัมผัสตัวของ Xpander Cross นะครับ eMotion นี่คือระบบของในส่วนของ Ground Clearance นะครับ ก็ระยะความสูงจากพื้นถึงชายขอบชายรถเนี่ยนะครับ ก็ระดับ สองร้อยห้ามิลลิเมตรครับ ก็เรียกว่าสูงในระดับ top ๆเลยนะครับทำให้การขับเคลื่อนหรือการลุยในทางทุรกันดารเนี่ยเป็นได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดี ขณะที่ สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งก็คือเขามีดิสเบรกให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ซึ่งดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ก็เพิ่มมั่นใจในเรื่องของการหยุดรถได้ดีขึ้นนะครับ ครับสัมผัสกันอย่างเต็มที่
Our A Y system is uh, level up handling level
อืม
and traction as well. But if you really over speeding, finally active stability control work,
อืม
then we can keep safe.
อืม โอเคครับนี่เขาก็อธิบายในเรื่องของขั้นตอนการใช้ระบบต่างๆครับว่ามันตอบสนองยังไงบ้าง Thank you very much.
Thank you very much. You can enjoy yourself.
อ่าฮะ